สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิป ท่านพ่อลีครับ ธรรมทโรครับ ฉายาท่านนะครับ ผู้ชมและผู้ฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อลีครับ รุ่นแรกครับ เป็นเหรียญที่ออกที่วัดป่าคลองกุ้งนะครับ เขาเขียนไว้ชัดเจนนะครับ วัดป่าคลองกุ้งจันทบุรีครับ บ้านเกิดเมืองนอนของท่านโดยสันนิษฐานนะครับ คิดว่าเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของท่านแหละครับ ตามที่ผมรู้คร่าวๆมานะครับ เล่าตามประวัตินะครับ เล่าตามความที่รู้มานะครับ นี่ครับ ท่านวัดป่าคลองกุ้งสองสี่เก้ากว่านะครับ ประมาณเก้าเจ็ดครับ สองสี่เก้าเจ็ดครับ โดยประมาณครับ ดูและทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ นี่เหรียญแท้นะครับ เหรียญแท้นะครับ ท่านจงสังเกตดีๆนะครับ ต้องคมชัดครับ ตัวหนังสือต้องคมชัดนะครับ ไม่บวมเบลอนะครับ พื้นเหรียญต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เส้นนี้ท่านก็อย่าทิ้งนะครับ เส้นนี้ครับ เป็นเส้นที่ทุกคนสังเกตอย่างยิ่งครับ เหรียญท่านนี่จะเป็นเส้นๆนะครับ เป็นเส้นๆนะครับ เป็นรอยเกาพิมพ์ครับ มีรัศมีครับ ดูดีๆนะครับ ผมถ่ายให้ดูอย่างชัดๆครับ ถ่ายให้ดูครับ ตามตัวหนังสือนี่มีเสี้ยนวิ่งตามนั่นนะเป็นรอยเกาพิมพ์ต่างๆ รอยปั๊มนะครับ ท่านต้องสังเกตดีๆนะครับ จุดต่างๆพวกนี้ครับ นี่ครับที่ผมชี้นี่ครับ ท่านต้องสังเกตให้ครบถ้วนนะครับ เส้นนี้ก็อย่าทิ้งโดยเด็ดขาดครับ ต้องคมชัดครับ ค่อนข้างจะใหญ่และเห็นชัดเด่นครับ ดูและทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ เป็นเหรียญที่หายากมากนะครับ ผมพบเจอในชีวิตผมเนี่ยผมพบเจอแค่สองเหรียญครับ ผมพบเจอแค่สองเหรียญครับ นี่ครับ เหรียญอย่างนี้ต้องดูดีนะครับ ความแท้ของเหรียญนี่ครับ มันมีหลายฝีมือนะครับ รุ่นนี้มันเป็นเหรียญราคามีราคาครับ ค่อนข้างแพงครับ คนจะสังเกตดีๆนะครับ รอยเสี้ยนรอยเกาพิมพ์ต่างๆ ท่านต้องดูด้วยนะครับ ดูให้เป็นธรรมชาติเท่านั้น และสะสมจะได้ถูกทางครับ ท่านพ่อลีนี่ เป็นสายวัดป่าครับ เป็นสายอาจารย์มั่นลูกศิษย์อาจารย์มั่นครับ สายวัดป่าครับ วัตถุมงคลท่านสร้างจำนวนเยอะนะครับ พวกเนื้อดิน พวกปุยานดวง พวกใบโพธิ์ต่างๆเนี่ย พวกเหรียญเสมา พวกเหรียญนั่นแหละมันเยอะนะครับ เยอะนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะครับ วัด วัดนี้ออกที่วัดป่าคลองกุ้งครับ แต่วัดจริงๆท่านก็อยู่วัดอโศการามนี่ครับ แถวสมุทรปราการนี่แหละครับ วัดอโศการามครับ นี่วัดป่าคลองกุ้งเป็นพระวัดบ้านเกิดของท่านนะครับ ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสวัดอโศการามนี่ครับ อยู่ในแถวสมุทรปราการนี่แหละครับ ดูดีและทำความเข้าใจนะครับ ไม่ต้องฟังเรื่องอื่นครับ มาฟังเรื่องเหรียญเนี่ยแท้ไหม แท้ที่เหรียญนะครับ ไม่ใช่แท้ที่คำพูดนะครับ ดูครับ ผมจะถ่ายทุกมิติให้ท่านดูนะครับ ให้ท่านดูและเข้าใจครับ นี่ครับ ความคมชัดชัดไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ รอยเสี้ยนต่างๆก็มีนะครับ เห็นอยู่นะครับ เสี้ยนเห็นนะครับ วันนี้อากาศดีครับ แสงพอครับ เห็นชัดครับ ดูครับ หน้าตาต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นครับ เมตตาท่านก็อย่าดู ต้องดูดีๆนะครับ หูตาปากจมูกของท่าน ท่านดูดีครับ ไม่บี้ไม่แบนนะครับ ดูดีๆและทำความเข้าใจครับ ผมถ่ายทุกอนุให้ท่านดูครับ ของจริงมันต้องสู้กล้องครับ สู้และให้ชัดๆครับ เต็มจอครับ ให้คนที่เขาเป็นพิจารณาครับ ไม่ต้องฟังเรื่องราวของผมนะครับ ท่านพิจารณาตัวท่านเองครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยมันใช่หรือไม่ ท่านต้องพิจารณาอย่างมีสตินะครับ ทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ เราจะไม่ซ่อนเล่ซ่อนเร้นครับ ซ่อนเร้นซ่อนปมครับ เอาความจริงจริงๆที่เราเจอมาครับ มาเล่าสู่กันฟัง ให้ท่านพิจารณาด้วยกัน อย่างมีสติ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี่มันใช่หรือไม่ครับ คนเป็นเขามีนะครับ คนที่เขาเก่งจริงๆเขาก็มีครับ อย่าไปฟังเขาเล่าจำเข้ามาครับ ท่านต้องศึกษาเองครับ อย่าเชื่อใครเด็ดขาด ต้องเชื่อตัวเองมากกว่าครับ นี่ครับ รอยเส้นต่างๆเห็นไหมครับ ผมถ่ายให้ดูทุกอนูนะครับ อย่างชัดๆครับ จะเอาตรงไหนครับ ว่ากันไป ชัดไหมครับ ถ้าใช้ชัด ใช่ชัด กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลง นี่ครับ ดูดีครับ เส้นเสี้ยนต่างๆอย่าทิ้งนะครับ ผมถ่ายทุกอนูให้ดูครับ เนี่ยถ่ายอย่างชัดๆครับ ไม่ซ่อนเร้นซ่อนปมครับ ไม่สร้างวาทกรรมต่างๆนะครับ พูดจากประสบการณ์ และตามเนื้อหาสาระเท่านั้น นี่ครับ อย่าไปฟังเขาเล่าจำเข้ามานะครับ ต้องศึกษาและเรียนรู้ด้วยตนเองครับ เพราะทุกวันนี้เทคโนโลยีมันก็ทันสมัยพอสมควรพอหาข้อมูลได้อยู่ครับ หาได้ครับ แต่ต้องพิจารณาอย่างมีสตินะครับ และพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนครับ นี่ครับ ดูครับ เม็ดพวกนี้ต่างๆนี่อย่ารู้อย่าอย่าลืมนะครับอย่าทิ้งเด็ดขาดครับ ดูให้เป็นธรรมชาติของเขาเท่านั้นนะครับ ขอบนอกขอบในต้องดูนะครับ หน้าหลังมันปั๊มได้เหมือนก็ไม่ต้องเล่นแล้วครับ ครับไม่ต้องเล่นแล้วครับไม่ต้องสะสมแล้วครับ ดูดีนะครับทำความใจด้วยกันครับ เรามาชมด้านหลังครับ นี่ครับ สวยไหมครับ เป็นธรรมชาติไหมครับ เหรียญนี้เป็นกระไหล่ทองนะครับ กระไหล่เดิมนะครับไม่ได้กระไหล่ใหม่นะครับ ไม่ได้ตกแต่งนะครับ นี่ดูดีครับ อาจารย์ลีครับ นี่ครับ ดูดีๆพิจารณาอย่างถี่ถ้วนครับ ขอบเหรียญพวกนี้ท่านลองดูนะครับ ต้องเป็นธรรมชาติและคมชัดเท่านั้นนะครับ เหรียญพวกนี้เขา มีเส้นเสียดรอยเกาพิมพ์นะครับคุณดูดีๆนะครับ ดูดีๆครับเขาจะมีเส้นขนด้วยนะครับ เส้นรัศมีครับเยอะมากเลยครับ ท่านต้องใช้กล้องดีๆนะครับ จับดีๆครับ ส่องทะแยงหาแสงดีๆครับ เอียงซ้ายเอียงขวาดูครับหามุมครับ ให้มันเจอสิ่งที่คุณหาครับ ดูดีๆครับทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหายากนะครับ วัดออกที่วัดป่าของกุ้งครับ แล้ววันต่อไปเราจะเอาเหรียญวัดอโศการามมาลงให้ท่านดูได้ชมครับ ครับ นี่เหรียญวัดป่าของกุ้งครับ วัตถุมงคลของท่านท่านสร้างไว้เยอะนะครับ ครับดูดีครับเดี๋ยวฟังเรื่องเล่าจากผมครับให้ดูเหรียญแท้ที่เหรียญครับ ไม่ใช่แท้ที่คำพูดของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ให้แท้ที่เหรียญครับดูครับธรรมชาติต้องให้เป็นอย่างนี้เท่านั้นครับ นี่ครับ ขอบรอยรูซุ้มนี่เหมือนกันนะครับต้องดูครับ รอยรองพิมพ์ตัดนี่ครับตรงนี้เป็นระเบียบดีนะครับรุ่นนี้ หูต่างๆนี่ก็ดูครับ เจาะอาจจะเอียงซ้ายเอียงขวานิดหน่อยมันเป็นเรื่องธรรมชาติครับ เพราะการเจาะมันไม่แน่นอนครับ มันอยู่ทิ่มตรงไปก็บล็อกขาดแล้วครับรูแล้วครับ เป็นเครื่องมือที่สมัยก่อนเขาก็ดีนะครับ เจาะรูนี่ไม่ไม่ต้องมานั่งเจาะใช้สว่านเจาะทีละเหรียญแล้วครับ จับขึ้นมาก็ แทงเลยครับ ดูดีๆครับ ทำความเข้าใจไปด้วยกันครับผมผ่าทุกอนุให้ท่านดูนะครับ ให้ท่านดูอย่างเข้าใจ และพิจารณาอย่างเข้าใจและถี่ถ้วนครับ ดูครับ ธรรมชาติของเหรียญนี่เขามีเสี้ยนนะครับ เสี้ยนต่างๆเยอะมากครับ แต่คุณต้องใช้กล้องและใช้ความสามารถของส่วนตัวของท่านเองด้วยครับ ประกอบ ไปหาข้อมูล อย่างละเอียดถี่ถ้วนให้มันชัดอย่างนี้นะครับ ถ้าชัดอย่างนี้ของใครก็ใช่นะครับไม่ใช่ของผมคนเดียวนะครับไม่ใช่เหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ นี่ครับดูครับ ผมถ่ายทุกอนุให้ดูนะครับ นี่ครับ เส้นต่างๆก็พอเห็นนะครับ ได้ทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ เหรียญนี้วัดออกวัดป่าคลองกุ้งครับ เป็นเหรียญที่หายากครับ ผมสะสมมาหลายสิบปีก็ได้เจอแค่สองเหรียญครับ ครับ ผมได้พบเจอแค่สองเหรียญครับ จึงนำมาลง YouTube ให้ท่านผู้ชมและผู้ฟังได้พิจารณาครับ อย่างละเอียดถี่ถ้วนครับ ดูดีๆครับทำความเข้าใจด้วยกันครับ ขอบข้างนี่ผมไม่ชี้นำนะครับคุณจะเอาตรงไหนว่ากันไปครับ มันก็เป็นตัดอย่างนี้ครับธรรมชาติการตัดเหรียญ ตัดยังไงมันถึงจะไม่ปิ้นเนื้อมันจึง เนื้อไม่ปิ้นหน้าปิ้นหลัง เหรียญจะไม่เป็นรอยครับเวลาตัดหลายๆเหรียญซาวไปซาวมา มันจะไม่เป็นรอยครับ เพราะเวลาเก็บเขาก็ต้องเก็บรวบๆแหละครับ เวลาปั๊มก็ ลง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 ล่วงลงลงลงครับ ดูครับ ขอผมไม่ชี้นำนะครับจะเอาตรงไหนก็ตรงนี้ก็ได้ครับแล้วแต่ท่านนะครับ ครับ ชาเหรียญทุกเหรียญเนี่ยมันใช้หน้าหลังได้คุณก็ต้องเลิกเล่นแล้วครับ ไม่ต้องเช่าหาครับขอบนี้ถ้าเขาตัดไม่คมก็ต้องแต่งแหละครับ เป็นเรื่องธรรมดาของโรงงานครับ ดูดีๆนะครับไม่ชี้นำนะครับ เลือกเอาจะเอาตรงไหน นี่ครับ ถ้าผมจะบอกตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ชี้นำครับ ผมรู้ดีครับ ผมรู้และเข้าใจครับนี่ครับหนึ่งเหรียญครับ ถ้าหน้าหลังมันปั๊มได้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์ผม ส่วนตัวผมเองนะครับผมเลิกเล่นแล้วครับไม่เล่นแล้วรุ่นนั้น หาเล่นที่เราพอรู้ นี่ครับดูดีๆครับทุกอนูเลยครับผมถ่ายดูให้ท่านดูครับ ถ่ายทุกอนูครับความหน้าความหลังเลย ทั้งขึ้นทั้งลงครับ ให้ท่านเลือกเอาครับจะตรงไหน เนี่ย ดูครับทำความใจด้วยกันครับ ของจริงต้องกล้าสู้กล้องครับ ถ่ายชัดๆไม่ซ่อนเร้นครับ ผมจะไม่ซ่อนเร้นโดยเด็ดขาดครับ แบ่งปันความรู้กันครับ ท่านที่สะสมเหรียญจะได้เหรียญแท้และเหรียญที่ท่านถูกใจครับ เหรียญที่ท่านต้องการและท่านหา จะได้ถูกใจ ได้เป็นสิริมงคล แด่ตัวท่านเองและครอบครัวครับ ดูครับ เหรียญท่านบรินี่ ไม่ใช่หาดูได้ง่ายๆนะครับ เป็นเหรียญที่หายากมากครับ ผมพบเจอก็แค่สองเหรียญนะตลอดชีวิตผม นี่ครับ พบเจอแค่สองเหรียญครับอยู่กับบ้านผู้มีมีบารมีครับ ครับขอแบ่งปันมาครับ ขอแบ่งปันมาครับ อยู่แท้ขอแบ่งปันครับ ท่านเข้าใจดีนะครับ ลูกเมียท่านเข้าใจดีนะครับ เข้าใจผมครับ เข้าใจดีครับเขาก็แบ่งปันให้ครับ แบ่งปันในราคาที่โทไม่แพงมากครับ แต่ปัจจุบันมันหาไม่ได้แล้วครับเหรียญเนี่ย ดูดีนะครับมิติเขามีเยอะนะครับ ท่านพลลี ธรรมทโร วัดป่าของกุ้งเหรียญนี้ออกที่วัดป่าของกุ้งนะครับ แล้วต่อไปผมจะนำเอาเหรียญอะไร โปรดติดตามคลิปผมครับ ดูสวยไหมครับ ใช่ไหมครับดูสวยดูใช่ดูแท้ กดแชร์ให้เพื่อนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ให้เป็นกำลังใจขึ้นกันและกัน ร้านบารมีเจอาโรจะอาจารโรท่านอยากชมเข้ามาชมได้นะครับมาบอกชมได้ครับ ถ้าเราไม่ได้ไว้ที่ร้านท่านก็นัดครับอยากจะชมเข้ามาชมครับ ผมยินดีให้ชมและทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ สวยไหมครับ ถ้าสวยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ